Classified M. The Nine Network recommends viewing by mature audiences. It contains strong violence and some coarse language.
โอ้โหมาซะเก่าเชีย เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับโลโก้เบี้ยวๆพร้อมกับสิ่งที่เตือนว่าเกมนี้มีภาพที่รุนแรงและก็ภาษาที่อาจจะหยาบคายสำหรับผู้ใหญ่และนี่คือ Channel 7 นะครับทุกคนเกมอีกเกมหนึ่งนะครับจาก Spring Rabbit นะครับจากล่าสุดที่ผมเล่นเกมเขาไปก็คือเกมผวาบ้านต้นไม้ใช่ไหมครับเรื่องราวของเกมนะครับพูดถึงเรานะครับเหมือนจะเป็นตากล้องคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับแล้วต้องไปทำงานกับลินดาเทอร์เนอร์เป็นนักข่าวสาวท่านหนึ่งนะครับที่ต้องไปยังเมืองเมืองหนึ่งที่สำนักข่าวให้ไปถ่ายทำเมืองเมืองนี้มีความลับบางอย่างดำมืดมีความชั่วร้ายมีสิ่งที่ซ่อนเร้นแต่เราไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่า Spring Rabbit Presents ว้าว Channel 7 พวกคุณเชื่อในภาวะโลกร้อนไหม บางคนก็บอกว่าเชื่อ แต่บางคนก็บอกว่าไม่ แต่ไงก็แล้วแต่ พวกเราทุกคนต่างรู้กันดีว่าเหตุผลที่ก่อให้เกิดเรื่องนั้นก็คือ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นอะไรน่ะ วันนี้เรามาอยู่ เอ๊ะอ่านไม่ออกอะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้สิ ฉันก็เป็นแค่ตากล้องอ่ะ เธอต้องเป็นคนอ่านข้อความไม่ใช่หรอ เออ เอาหน้าฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว ขอพักแป๊บนึงนะโอเค แต่เราเพิ่งเริ่มถ่ายกันเองนะ พอดีว่าฉันสับสนนิดหน่อยอ่ะ เออ นายพอจะไปเอาน้ำสักขวดไหมฉันได้ไหมตรงรถตู้อ่ะ เออ ระหว่างฉันกำลังเตรียมตัว ได้เลยได้เลยโอเค ฉันก็อยากรีบถ่ายให้มันจบนะ ยิ่งไวยิ่งดี อีริก โอ้ ทำเป็น first person นะครับ แล้วรถตู้เรามันจอดไหนอะครับ คันนั้นป่ะ นั่นไม่ใช่แวนนะ อ๋อ อยู่นี่ไงครับรถตู้ ชัวร์เลย จอดอยู่สักไกลเชียรถตู้ เปิด แล้วก็ทำการหยิบ น้ำ1ขวด แล้วก็ปิด อุ้ยขับรถได้ ต้องไปถ่ายให้จบก่อน อุ้ยซาวเปลี่ยน เอ๊ะ ลินดามาถ่ายให้จบๆเร็ว เอาน้ำไปซะ กระดกไม่ต้องเปิดฝา เทลงตรงคอเสื้อ เร็วรีบถ่ายเร็วลินดา ขอบคุณนะ ฉันคงจะอัดต่อไม่ได้อะถ้าเกิดคอแห้งแบบนี้ มาเริ่มกันเลย วันนี้เรามาอยู่กันในวิลโลบลูคในภูมิภาคนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยดินแดนที่ถูกทิ้งร้างมากมาย และเชื่อมต่อกับป่า บางครั้งผู้คนก็ผ่านแถวนี้มาเพื่อจะมาทิ้งขยะ และนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันของทะเลสาบแห่งนี้ ซึ่งฉันต้องขอบอกผู้ชมทุกคนเลยว่ากลิ่นมันแย่มาก และดูเหมือนว่านายกเทศมนตรีของวิลโลบลูคนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้เลยทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงไม่มารับผิดชอบเลยนะทำไมเราถึงไม่จัดการกับปัญหามลพิษให้ดีกว่านี้ เราจะทำให้น้ำเน่าเสียทำลายหน้าดิน และพืชพันธุ์ที่เราปลูกขึ้นมา เราจะปล่อยทัศนคติแบบนี้เป็นไปต่อได้ยังไง มาจะนำพาซึ่งจุดจบของดวงดาวของเราทำลายทั้งชีวิตของเราแล้วก็ลูกหลานต่อไปในอนาคตฉันลินดาเทอร์เนอร์ผู้ประกาศข่าวจาก Channel 7 Willowbrook ค่ะ cut นั่นแหละถูกต้องเลยบันทึกสุดท้ายของวันนี้กลับบ้านก็เถอะอยากพักแล้วเฮ้อวันอะไรกันเนี่ยเหนื่อยชะมัดอยากจะนอนพักสักหน่อย เอ้าแล้วก็พักเลยเหรอไม่ต้องเดินไปที่เตียงด้วย หรือว่าเพราะเราไปว่าชาวเมืองครับชาวเมืองเลยโกรธป่ะตามมาเชือดเรา เราก็มาทำงานเฉยๆบ้าจริงฉันต้องไปกอเทปกลับที่บันทึกวันนี้ด้วยสิฉันเอาไปเก็บไว้ไหนกันนะ คิดว่าคงต้องใช้เวลาในการกรอสักพักนะควรจะเอาขยะไปทิ้งดีกว่ามันเริ่มจะเหม็นแล้วด้วยคุณต้องอยู่ในยุคก่อนนะครับที่คุณดูหนังแบบจบเรื่องนะครับสมมติหนังชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วแบบคุณไม่ได้กรอกลับอ่ะแล้วคนที่เขาจะดูหนังเรื่องต่อไปเขาต้องมากรอมันจะเสียเวลา10นาทีไปอย่างแบบฟรีๆเลยครับและเผลอๆแม่ง spoil ตัวเองด้วยนะครับคือมันจะเริ่มจากหางกลับมาที่หัวครับเกิดสมมติว่าเราดูหนังร้านเช่าอย่างเงี้ยครับสมมติว่าเราไม่ได้กรอกลับไปอ่ะคนสุดท้ายอ่ะที่มันเช่าอ่ะมันเอามาคืนเราไม่ได้กรอและร้านไม่ได้กรอกลับให้ด้วยเนี่ยเราไปเช่ามาดูใส่ไปปั๊บเครดิตจบเราก็ต้องเชี่ยนี่แม่งไม่กอกูก็ต้องกดกอกลับแล้วก็ต้องมานั่งดูโอ้นั่นย้อนย้อนย้อนกลับโอ้นั่นพระเอกโดนยิงตายเหรอโอ้นั่นย้อนกลับไปโอ้นางเอกตายด้วยเหรอเอาตัวร้ายรอดนี่หว่าแล้วก็ค่อยย้อนกลับไปถึงตอนที่พระเอกกับนางเอกเพิ่งออกมาจากจอก็แบบโอ้ what the fuck มาก่อนเนี่ยแม่งมีสีสันนะครับยุควิดีโอนี่ฮามากนะครับมันเป็นยุคที่ผมว่าแบบโคตรมันนะครับที่เกิดมาทันเมื่อก่อนถ้าเกิดคุณไม่อยาก spoil คุณต้องซื้อเป็นเครื่องกรอครับเป็นรูปรถฟอร์มูล่าวันนะครับแล้วก็บางทีก็เป็นรถเฟอร์รารี่ครับกดปุ๊บฝาจะเปิดใส่เข้าไปแล้วกดมันจะกรอด้วยความเร็ว10 เท่าอะครับไอ้รถคันนี้มันใช่ที่ตามเรามาปะ ที่จอดในซอยปะไม่รู้นะครับ คุ้นๆนะครับ วิลโลบลูค หรือเราอยู่ในเมืองนี้หรือมันตามเรามาจากเมืองนั้น ตามมาทำไมครับ เราแค่ไปถ่ายคูน้ำนะครับทะเลสาบที่มีขยะ จะมาโกรธกันก็เกินไป โอเค อุ๊ยอะไรตก เสียงจากประตู คนเหรอถ้าคนผมไม่ชอบนะครับ ต้นไม้ตก โทรศัพท์เข้าแล้วเสียงประตูเอ้ย เอ๊ะเทปหายไปไหนอะโดนถอดออกไปเหรอ เอ๊ะเอ๊ะแล้วมันปิดไฟให้กูด้วย เอ๊ะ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 ถ้าเป็นคนไม่ชอบนะครับ สวัสดีครับบ้าเอ้ยอีลิกเรางานเข้าแล้วลินดาเหรอเกิดอะไรขึ้นพวกเราไม่ได้ถ่ายในส่วนที่ว่ามีคนว่างงานมากขึ้นน่ะทำไมนายไม่เตือนฉันนะบ้าเอ้ยเฮ้ยใจเย็นหน่อยสิทำไมต้องโทษฉันตลอดเลยล่ะว่าเราค่อยอัดกันต่อพรุ่งนี้ก็ได้ฉันก็นึกว่าเราถ่ายกันไปเรียบร้อยแล้วนะสิและทอมก็คิดว่าเราจะเอางานไปส่งที่โต๊ะวันพรุ่งนี้ด้วยบ้าเอ้ยแล้วจะเอายังไงต่อดีฉันมีแผนนะไปเจอกันที่ออฟฟิศโรงรถโอเคเดี๋ยวไป อีลิกนี่มันสนามอารมณ์นะครับเจก็วีนอย่างเดียวเลยมาควีน แล้วนั่นคืออะไร โอ้ ถ้าเป็นแบบเอาคนอื่นไปสนามอารมณ์มากเกินไปนะครับเดี๋ยวสุดท้ายเขาไม่เอาขึ้นมาละยุ่งเลย คือยังไง ทำไมคุณต้องไปถ่ายกันที่เปลี่ยวๆด้วยนะบ้าเอ้ยเหมือนจะมีประตูอยู่ 2-3 บานให้มันบังทางเข้าอยู่งั้นก็ไปหาทางเปิดสิ อ้าวลินดาแล้วลินดาตัวอยู่บนรถเปิดแอร์ให้ตายเถอะนะนั่งจน เหน็บกินตูดไม่ขยับแล้วมั้งน่ะ เอาเป็นว่าประตูปิด ฉันไม่ได้เปิดประตูเพื่อเธอหรอกนะ บากะ ตรงสุดนี้เหมือนเห็นประตูวาวอู้เข้าได้เนาะ เข้าไปดูจะเร็วไปไหมอะครับ เข้าได้ เร็วไปหรือเปล่า โอ้ เข้าได้ปะ อุ้ย ไม่รู้นะครับ ถ้ามันไม่บล็อกผมก็ลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เอ๊ะ จะเจออะไรไหมนะ ลินดา ผมอยู่ในตึกคนเดียว มันน่ากลัว พื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ โปรดให้ความร่วมมือ กูตกใจ <laughs> โอ้มีต้นไม้แทงอยู่เหรอ โอ้เสาตกน้ำมันปะนะ กล่องครับ ขยะนะ ไม่มีอะไรน่าสนใจ ฟิวส์ ฟิวส์เหรอทำไมเกมพวกนี้มันชอบให้หาฟิวส์ตลอดเลยครับ แล้วก็รูที่ผนัง เกมค่ายนี้ชอบมีรูที่ผนังตลอดนะครับ ไม่รู้ว่ายึดโยงเกี่ยวกับอะไรนะครับ กับรูที่ผนัง โอ้ เครื่องปั่นไฟ โอ้ นั่น โอ้ โน่น โน้ตอ่านแป๊บ แจ้งเตือนถึงเจ้าของในอนาคตหรือเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลบำรุงเจ้าเครื่องนี้ ประกาศสำคัญเกี่ยวกับประตูรั้วที่เชื่อมไปยังโรงงานหลักของเรานะครับ น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ในวันสุดท้ายของการทำงาน เจ้าฟิวส์ที่ทำการควบคุมประตูรั้วเนี่ยมันเกิดพังขึ้นมาและซ่อมแซมไม่ได้ แต่ก็อยากบอกให้รู้นะว่าเรามีฟิวส์สำรองที่สามารถหาได้ในโรงงานแห่งนี้อยู่ สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะก็บอกว่าใครก็ตามที่มาใช้งานพื้นที่แห่งนี้ในอนาคตเนี่ยจะเจอว่าบันทึกนี้มีประโยชน์นะ เกิดติดขัดต้องการสอบถามแล้วก็แล้วแต่โปรดสอบถามมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ด้วยความเคารพเดวิดวิลสันนะครับ เป็นผู้จัดการนะครับที่อยู่แผนกซ่อมบำรุง ฟิวส์เหรอ ผมมีฟิวส์อันหนึ่ง ฟิวส์ อ๋อมันแบบนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็สับ ก็นับว่าแจ๋วลินดาจ้าฉันมาแล้วจ้าคิดถึงกันไหม ไม่ได้ต้องเป็นหน้าที่คนขับสินะจัดให้ เชี่ยเฮ้ยเหมือนสะพานจะถล่มซะแล้ว เราจะกลับกันยังไงล่ะทีนี้ฉันโทรหาทอมเรียบร้อยแล้วสถานีส่งเฮลิคอปเตอร์มารับโอ้แปลกใจจังเลยที่แถวนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยสัญญาณที่นี่ดีกว่าสัญญาณในเมืองอีกเขาคงติดตั้งเสาส่งสัญญาณในที่นี่เนี่ยแหละงั้นแล้วแต่ไปถ่ายกันต่อดีกว่าฮอน่าจะมาเร็วๆนี้ตามนั้นก็ได้ วิฉลาดหลักแหลมสมกับเป็นว่าที่ภรรยาเราจริงๆ มั่วเลย เธอแน่ใจใช่ไหมว่าเรามาถูกที่น่ะโรงงานนี่ถูกต้องใช่ไหมใช่แล้วอีเล็กฉันมั่นใจชัวร์เลยถามโง่ๆเป็นบ้าอะไรเนี่ยลินดาทำไมยิ่งทำตัวแบบนี้นิสัยเสียนะก็ถ้าเกิดฉันไม่ได้มีตากล้องโง่ๆแล้วก็นะอ้าวเชียนี่ปากเจ็บปากแจ๋วฟังนะอีลิกฉันขอโทษฉันก็รู้ว่าเธอก็ทำงานหนักมากขึ้นนะตั้งแต่ที่พวกเราผู้ช่วยหายไปขอโทษที่ต้องมาลงกับนายเอาเป็นว่าช่างมันเถอะเรามาถ่ายกันให้จบๆดีกว่าแล้วไปกินมื้อค่ำกันในเมืองไหมร้านนั้นที่เธอว่าคิดว่าไงก็ฟังดูดีนะ สิ่งที่เมืองวิลเลอร์บรูคเพิ่งจะได้รับมาก็คือความโศกเศร้าเมื่อเร็วๆนี้ โรงงานในพื้นที่ที่เป็นแหล่งจ้างงานใหญ่สุดของเมืองเนี่ยได้ถูกปิดตัวลงไปเพราะว่าล้มละลาย สาเหตุที่ล้มละลายนั้นเหมือนจะเกิดจากการลงทุนที่ผิดพลาดในการซื้อเครื่องมือสักอย่างเหล่าผู้อยู่อาศัยมากมายที่ต้องพึ่งพิงโรงงานแห่งนี้เพื่อเป็นแหล่งหาเลี้ยงครอบครัว แต่ว่าตอนนี้พวกเขานั้นไม่มีทั้งงานและก็ไม่มีตัวเลือกอื่นสถานการณ์ยิ่งน่าเป็นห่วงขึ้นไปอีกเพราะว่าที่เมืองนี้นั้นไม่มีโรงงานอื่นหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆที่จะมารองรับเหล่าคนว่างงานเหล่านี้เลยและธุรกิจในเมืองก็เริ่มเซลงมาอีกเพราะว่าเศรษฐกิจในเมืองส่วนใหญ่เกิดจากการจับจ่ายใช้สอยของเหล่าคนงานที่ทำงานที่โรงงานแห่งนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวิลโลบรูคนั้นเป็นสิ่งย้ำเตือนให้เราได้รู้ว่าความสำคัญของอุตสาหกรรมและโรงงานที่ต้องพยายามไปต่อให้ได้เพราะถ้าเกิดล้มขึ้นมามันจะเป็นโดมิโนและทำให้เศรษฐกิจของเมืองนั้นล้มละลายพวกเราหวังอย่างยิ่งว่าเมืองแห่งนี้จะได้เจอทางออกและก็เหล่าชาวบ้านที่ตกงานจะสามารถหางานทำได้เร็วๆนี้โอเคเท่านั้นพอได้แล้วแหละแต่อีกอย่างหนึ่งฉันอยากให้นายช่วยฉันในการไปถ่ายภาพข้างในหน่อยอะที่เธอคิดจะให้ฉันเข้าไปในโรงงานหน้าขนลุกเนี่ยนะเธอหน้าอีลิกจะกลัวอะไรเล่าเข้าไปถ่ายภาพไม่เดียวเดี๋ยวฮอก็มาเดี๋ยวถ่ายไม่ทันนะนี่น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายในการเข้าไปถ่ายภาพเจ้าเครื่องยนต์ที่ทำให้เศรษฐกิจของเมืองมันล้มละลายนะเหล่าผู้คนในเมืองเขาควรจะรู้ความจริงเรื่องนี้สิถ้าเกิดเราเก็บภาพมาได้แล้วก็นะมันต้องประสบความสำเร็จแน่นอนที่สำคัญสะพานมาที่นี่ก็พังเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้นนักข่าวคนอื่นๆที่จะมาเก็บภาพกันมาไม่ได้ด้วยบ้าจริงพูดอีกก็ถูกอีกว่ะเอาเป็นว่าเอากล้องแล้วก็พวกอุปกรณ์ไฟพวกนี้ไปตั้งแล้วกันนะฉันจะไปรอข้างในถ้านี่เธอไม่กลัวเลยเหรอโอ้ฉันเข้าบ้านร้างเป็นพันหลังแล้วนะอีริกเข้าไปเต็มที่ก็เจอพวกแบบคนไร้บ้านอยู่คนสองคนมันไม่ใช่หนังสักหน่อยไม่มีอะไรน่ากลัวอีริกโอเคได้เลยลุยกันฉันว่าฉันเจออะไรน่าสนใจในห้องทางซ้ายแล้วนะนายเตรียมตัวให้พร้อมนะฉันจะไปรอตรงนั้น ไม่ใส่แอนิเมชันเดินเหรอคือแบบปุ๊บปั๊บหายปุ๊บปั๊บหาย นี่คือเปิดไฟห้องทางซ้ายนั่นไงเจอละ ขอเดินดูให้ชัวร์ก่อน มันก็ไม่น่ามาจริงๆนะครับเปลี่ยวซะขนาดนี้ มา นายเข้าไปถ่ายภาพสักหน่อยละกันฉันรอหน้าห้อง โอ้โห โอ้โห จะถ่ายภาพอะไรอะ สภาพแบบนี้พอบอกให้ถ่ายก็ต้องเก็บภาพแผนภาพแผน แล้วก็แบบ <laughs> มา โอเควันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะพูดตามตรงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะนอนหลับยังไงหลังจากฉันได้รู้ว่าฉันทำให้หลายครอบครัวนั้นต้องอดอยากแล้วก็ตกงานแต่ข้อตกลงก็ได้ถูกทำไปแล้วและเขาก็ขอว่าฉันต้องเลือกและใช่ฉันก็เลือกไปแล้วพวกเขาจัดการที่เหลือต่อเองและใช่ฉันขายโรงงานนี้หลังจากไม่กี่วันที่ถูกประกาศว่าล้มละลายฉันจะย้ายออกไปจากที่นี่ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าความรู้สึกผิดนั้นมันจะคอยหลอกหลอนฉันฉันหวังว่าพระเจ้าจะอภัยให้กับฉันในสิ่งที่ฉันทำลงไป โอ้โอ สรุปแล้วคืออะไรอะครับ เขาตัดสินใจอะไรลงไปครับ แล้วทำไม ถึงเป็นแบบนี้ มีทางไปได้แต่น่าจะยังไม่ถึงเวลาไป เราลองไปดูตามที่มาของเสียงกันสิ อุ้ย แขวนนี้เลยเหรอ โคตรน่ากลัวนะครับ โอ้โหแม่งแขวนนี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ล็อก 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 เพลงตัดด้วย ไม่กล้าเข้ามุมเลยครับเข้ามุมเลย แล้วเพลงมาจากไหนอ่ะ อะไรอ่ะเครื่องยนต์เหรอเครื่องนี้แหละครับที่เขาว่า นี่คือเจ้าเครื่องยนต์ที่ว่ากันเหรอหน้าตามันดูเหมือนกับเครื่องบดเลยฮะน่าดูแล้วไม่น่าจะแพงขนาดทำให้บริษัทมันล้มละลายได้นะดูไม่น่าจะใช่เหตุผลที่ทำให้ที่นี่ล้มละลาย แสดงว่าต้องเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ ต้องย้อนกลับ โอ้โหกูบอกเลยเสียวสลังสุดๆผมเสียวว่าเจอคนไง ห้องน้ำครับ อุ้ย อะไร เอ๊ะ บ้าเอ้ยอีริกบ้าเอ้ยนี่มันกล้องเขานี่นะบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยทำไมต้องเกิดอะไรแบบนี้กับฉันด้วย โทรศัพท์ฉัน เฮ้ยนี่เธอโอเคไหมอ่ะเธออยู่ไหนแสดงว่าตอนเนี้ยอีริกนะครับหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับกล้องตกลินดาเดินมาเก็บพอดีฉันอยู่ข้างในโรงงานน่ะฉันว่าต้องมีใครสักคนอยู่ที่นี่ประตูหน้าถูกล็อกไว้อ่ะแล้วฉันก็เจอกล้องของอีริกในห้องน้ำฉันคิดว่าเขาตายแล้วอ่ะพระเจ้าช่วยฉันว่าแย่แล้วล่ะใจเย็นก่อนพวกเราอยู่หน้าโรงงานแล้วกำลังหาทางเปิดประตูเข้าไปลิซ่าโทรหาตำรวจเร็วเราอยู่ที่ประตูหน้าแล้วเธอว่าเธอวิ่งมาไหวไหมฉันว่าได้นะถ้าฉันอยู่ที่นี่เขาต้องหาฉันเจอแน่นอนฉันมีแท่งเหล็กนะเกิดไอ้บ้าอะไรก็แล้วแต่มันวิ่งตามเธอมามันต้องโดน เชื่อเฮ้ยโอเคโอเคโอเคฉันมีแค่โอกาสเดียวเท่านั้นฉันต้องวิ่งไปที่ประตูทางเข้า ผมจำทางได้ผมจำทางได้ผมจำทางได้ เว้นแต่ว่า มันมีอะไร ดักรอผมอยู่ ไม่หันค่ะ ไม่หันค่ะ สวย ฮีฮี เอ้าแล้วคือยังไงอะ แล้วคือยังไงอะ แล้วคือไงอะ บังคับตายใช่ป่ะ จับคนมาบดเหรอ ก็แค่คนโรคจิต ที่อาศัยอยู่ในที่ร้าง จับคนมาบดไม่ค่อยเชื่อมโยงเท่าไหร่นะครับและรถที่ตามเรามานะครับก็แค่บังเอิญ ใช่ไหมครับเหมือนจะไม่ได้มีทางลอดอื่นนะครับเพราะมันเป็นประตูเดียวอะครับที่มันจะออกไปข้างนอกได้นอกนั้นมันตันหมดนะนี่เป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่งต้องประกาศถึงการหายตัวไปของผู้ประกาศข่าวที่เป็นที่รักลินดาเทอร์เนอร์และก็ทีมงานตากล้องผู้ที่ไม่เคยลดละความพยายามอีริกวิลเลียมสรุปคือหายสาบสูญนะครับ
M. The Nine Network recommends viewing by mature audiences.
ไม่ได้ว่า ตีว่าอยู่หรือ ตาย
It contains strong violence and some coarse language.
แต่หายไป ไม่เจอ ก็บรรยากาศดีนะครับแต่พอในตอนท้ายนะครับตัวร้ายโผล่มามันก็ดาดเดือนไปหน่อยนะครับนะอันนี้ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรนะครับนะเทียบกับเกมที่แล้วนะครับแต่เกมที่มาก่อนนะเกมที่แล้วเอามาทีหลังที่ผมเล่นนะครับบรรยากาศมันเลยดูแบบเหนือชั้นกว่าบรรยากาศตอนปูดูดีครับแต่พอตอนจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทำมาค่อนข้างเฉยๆแต่ก็โอเคครับตระหนักรู้นะครับว่าโลกร้อนมีผลมาจากการทิ้งขยะลงน้ำและการทำงานในพื้นที่ไม่ปลอดภัยเป็นยังไงนะครับอย่าคิดว่าไปกันคน2คนนะครับแล้วมันจะได้อีริกนะครับมีเซนส์ถูกนะครับว่ามันไม่น่าเข้าไปในขณะที่ลินดายืนยันว่าจะเข้าไปให้ได้เขาอาจจะคิดนะครับในหน้าที่การงานว่าทำนะครับเพื่อเอาเนื้อหาเอาคอนเทนต์นะครับไปทำต่อแต่สุดท้ายนะครับถึงเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับต้องแลกด้วยชีวิตเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับเป็นอุทาหรณ์ให้คนได้รู้นะครับว่าอย่าเอาเรื่องงานมาอยู่เหนือเหตุผลและความปลอดภัยนะครับนะคุณทำงานได้แต่ความปลอดภัยกับชีวิตต้องมาเป็นที่1นะครับนะไม่ใช่ว่าทำเพื่อแบบนี่ไงถ้าได้เราจะโด่งดังเราประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่สามารถรอดกลับไปได้นะครับสุดท้ายก็ได้แค่ประกาศว่าขอแสดงความเสียใจกับการหายตัวไปของทีมงานและนี่คือ Channel 7 นะครับช่อง 7 ดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม